<laughs> 3 ชุดด้วยกันนะครับ3 ชุดเป็นชุดใสชุดโฟกแล้วก็ชุดแกงไทยนะ ท่านแรกด้านขวามือของผมนะครับคือพี่โจมิสดาประธานสมาคมมือกลองแห่งประเทศไทยตอนนี้ก็ติดต่อและเอาให้กับพี่กิ๊กชีโร่นะครับ คนกลางนี่คือคุณโจ้แห่งวงฟง รักสนุกไม่ผูกพันใครอยากคุยกับเขาคุยกันเอาเอง ส่วนด้านนี้ครับอาจารย์โจ๊กโชว์คุณจ้ำนั่นเองนะครับมือกลองจากวงโชว์คุณจ้ำขอเสียงหน่อยเลย โจ้โจ้โจ้ สามารถร่วมบริจาคกับพวกเราได้นะครับตอนนี้นะ5 บาท 10 บาทแล้วแต่ท่านจะทำบุญกับพวกเรานะครับร่วมกันได้เลยนะครับผมสามารถหย่อนลงที่กล่องรับบริจาคของเราได้นะครับ ตอนนี้นะครับทางสมาคมมือกลองแห่งประเทศไทยนะครับร่วมกับตลาดนัดรถไฟโดยการสยามการรุ่งนะครับมาขอรับบริจาคจากรถไฟสยามทุกท่านนะครับ ที่ตลาดนัดรถไฟแห่งนี้นะครับเพื่อสมทบกองทุนนะครับโครงการห่มน้องให้หายหนาวนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรานำไปบริจาคซื้อผ้าห่มนะครับผม โอ้ มีมาทางพี่โจนะครับพี่โจเราโชว์กันหน่อยนะ พี่โจประธานสมาคมมือกลองแห่งประเทศไทยนะครับ นี่ครับมือไวมากนะครับ มือจะไวขนาดไหนคิดดูนะครับเดินมากราบเมื่อกี้ได้มา3,000 กว่าบาทนะครับ มือไวมากนะฮะ
มือไวมากเลยนะ
ใช่มือผมถือว่าตีกลองเลย ครับต่อไปครับอาจารย์ โจ๊กครับผมโจ๊กโชว์คุณโจ๊กครับ อัลบั้มล่าสุดของโชว์คุณช้างออกแล้วนะครับวาตาชิชไม่กันไปโดโด ใช่ป่ะครับ จำชื่อเพลงไม่ได้นะ โอ้โห ต่อไปครับ โจ้ วงเฟรม รักสนุกแต่ไม่ผูกพันซิงเกิลล่าสุดออกแล้ว ชื่ออะไรวะ จำไม่ได้นะครับแต่ว่าติดหูแล้วตอนนี้ เป็นมือกลองที่ขายทั้งฝีมือและหน้าตานะฮะ โอ้โห นี่คือการควงไม้นะฮะเหมือนควงหญิงหรือเปล่าครับไม่เหมือนนะฮะ ว้าว ต่อไปก็พี่โจมิสเตอร์ดำนะฮะ อดีตมือกลอง
จะได้ควงเสน่ห์หรือเปล่าไม่รู้นะ
คนคนนี้สุดยอดเล่นควงนะฮะมือก็ไวนะครับขาก็ไวนะฮะ ลิ้นก็ไวครับผม
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
เลียทุเรียนเป็นแตงโมได้นะครับผมสุดยอดคนนี้ ไม่ยอมกันครับไม่ยอมกันครับ วันนี้นะครับเรามาจากสมาคมมือกลองแห่งประเทศไทยนะครับร่วมกันขอเงินสมทบทุนนะครับในโครงการอุ่นท้องให้หายหนาวนะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห ว้าว เอาละคุณเจ้าวงแฟนนะคุณเจ้าวงแฟน
โอ้จะยอมหรือเปล่า
โจ้ก็ไม่ยอมใครนะครับ โอ้โหอย่าครับอย่าครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห พี่โจโยนไม้โชว์นะครับผม ล่าสุดเขาโยนสูงประมาณเกือบ100 เมตรนะครับผม สูงมาก เรื่องความไวยกให้เลยครับ โชว์มิสเตอร์ดำนะ ปัจจุบันตีกลองให้กับบิ๊กชิโร่นะครับรวมทั้งวงเบิร์นด้วยครับ ไปเล่นที่ไหนสายร็อกนี่พลาดไม่ได้นะ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
สำหรับผู้บริจาคนะครับจะขึ้นเป็นเจอหกล้อไถนานะครับกันทุกบาททุกตังค์บายสีผ้าห่มหมดเลยนะครับไปหาความสนใจในเรื่องสิ่งนะครับ 3 วันผ่านไปทั้งคู่ก็ยังตีกลองรับเข้ามาอยู่นะครับไม่มีใครยอมใครตอนนี้ โอ้โห สุดยอดนะครับ พูดถึงความยาก ขอเสียงปรบมือพี่โจ๊กหน่อยครับจบแล้วนะครับ เพลงอาจจะ ไม่ค่อยคุ้นหูนะครับแต่ก็มีจังหวะ ฟังเริ่มสนุกสนานทีเดียวนะฮะ
สุดยอดคนนี้ฮะ อาจารย์โจ้นะฮะคนนี้เป็นปรมาจารย์อยู่ที่ บ้านสมเด็จนะฮะก็ สุดยอดฮะคนนี้ ผม ขอเสียงปรบมือครับ พี่โจ้เลยฮะ ก็ challenge มาแล้ว Thailand Got Challenge นะฮะคนนี้ครับ เอาพี่ครับพี่หน่อยสองมือสองมือสองมือครับ สองมือ คนนี้คือสเตฟานนะฮะออกรายการ Thailand Got Talent มาแล้ว
คนนี้นะครับ
คนนี้มี
มือกลอง
มือเดียวมือหนึ่งของประเทศไทย
อีกมือหนึ่งครับ
มือหนึ่งเดี้ยงฮะ
มือหนึ่งต้องบอกนิดนึงว่าคุณสเตฟานหรือน้องฟานของเรานะครับประสบอุบัติเหตุนะครับ
จากการไปล้วงรูงูมานะฮะ
อุบัติเหตุจากรถยนต์
รถมอเตอร์ไซค์นะฮะ
รถยนต์นะครับทำให้แขนเสียไปหนึ่งข้างนะครับแต่ว่า
ไม่คนใส่หูฟังอย่างนี้เหรอครับ
ครับผม
โอเคครับผม
น้องนี่มาไกลตอนนี้อีกมือหนึ่ง
มาจากพัทยาฮะ
อีกมือหนึ่งคือน้องเขาไม่สามารถใช้งานได้นะครับแต่ว่า สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
มือนี้เก่งมากเลย
เก่งมาก
ผมพยายามจะ มึงจะเก่งเลย อย่าเก่ง อย่าเก่งอย่าเก่งนะฮะ
มันได้เท่านั้นครับผม
และนี่คือน้องเป็นกองมือหนึ่งมือเดียวในประเทศ
ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้คุณฟานนิดนึงครับ
พร้อมนะฮะ
พร้อมไหมครับคุณฟานครับ
เพลงของหญิงสลีนะครับผมโอเค
โอ้
ไป
เพลงนี้ก็ถือว่า
นี่เป็นไงฮะ โอ้โหปรบมือให้กับสเตฟานนะฮะ โอ้สองกระโดดเลยเป็นไง โอ้โห เอาไปเลยฮะเดินหนึ่ง8 รอบ
โอ้โห
นี่มาถามอีกเพลงอะไร
แล้วคนกลางนี่เขาคนกลางแจมแจม ขอบคุณทุกแรงใจด้วยนะครับ
วันนี้เราจะเห็นช่างศักดิ์ตีกลอง
ช่างศักดิ์ตีกลองนะครับแล้วก็ทหารนะครับ
ทหารตีกลอง
ตี cover กันทั้งคู่เลย
หมูดำตีกลอง
เราก็อำกันไปเรื่อยนะครับผม
เอา
งอนงอนนะงอน